ไปห้ามบ่ได้ หรือบางคนอาจจะห้ามได้ก็ได้แต่ทุกคนต้องเป็นผมเข้าใจครับและผมเคยสอนกันมา หลายคนครับทุกคนต้องเป็นครับบ่มากก็น้อย แล้วแต่บุคคลที่จะเป็นน้อยเป็นมาก เป็นน้อยเป็นหลาย พอดีมันเป็นวิปัสสนูเนี่ยครับอย่าไปห้ามมันอย่าไปคิดครับถ้าไปห้ามมันมันจะเกิดอึดอัดจิตใจครับมันที่อยากหนีทันทีให้มันเป็นยกก็ตามสร้าง แต่เราผู้ที่จะเป็นครูเป็นอาจารย์ผู้ที่สอนพระเจ้าเนี่ยปล่อยให้มันเป็น แต่เราต้องไปรักษาบนนี้ไปรักษาไปอุ้มไป จับอยู่นั่นบนนี้คือไปรักษาคือย้ายมันคิดออกไปนอกแนวที่เขาสร้างนั้นผมบอกแต่ว่าคิดแล้วก็แล้วไปอย่าไปสนใจกับความคิด ความคิดมันยังมากบ่เกินห้ามือครับผมเคยสอนมาแล้ว ความคิดนั้นจะลดลงลดลงลดลงมันก็เลยเป็นปกติครับ เมื่อมันเป็นปกติแล้วเรามาแนะนำเขาเจ้าเรื่องความคิดที่ครับ ให้เข้าใจว่าวิปัสสนูมันลดน้อยลงไปแล้วมันบ่มีทิฏฐิ ข่าวกำลังมันเป็นวิปัสสนูอยู่ให้เราจะไปเว้าให้มันฟังมันบ่ฟังครับ มันที่เอาแต่อำนาจของมันเพราะว่าทิฏฐิอันนี้มันมีมานะวิปัสสนูจึงมีมานะ มีทิฏฐิกล้าแข็งจิตใจมันบ่อ่อนโยนจิตใจมันกล้าแข็งมันสามารถถกเถียงได้หมดมันเป็นอะไร ดังนั้นผมเป็นมาแล้วครับเรื่องนี้คนเป็นวิปัสสนูจึงบ่รู้จักวิปัสสนูครับ ผมในขณะผมเป็นนะผมบ่รู้จักครับผมอุปมาให้ฟังเหมือนกับคนกินเหล้าเนี่ย กินเหล้านี่มันเมาแล้วเขาไปว่ามันอย่าสู้กินเถอะเมาแล้วเหล้าเนี่ย คนที่เมาเหล้าน่ะบ่เมาบ่เมา กูบ่เมาหรือใครบ่เมาหรือผมบ่เมาเอามาให้กินยิ่งกินก็ยิ่งเมา มันเป็นอะไรครับเรื่องวิปัสสนา แล้วก็เลยบ่ต้องห้ามให้มันเป็นเป็นของมัน แล้วเขาก็พยายามบอก ให้มันเฮ็ดจังหวะเข้าเดินจังหวะเข้าไป หรือมันบ่เฮ็ดจังหวะก็ได้บ่เดินจงกรมก็ได้แต่เราก็ค่อยๆมั่นพูดมั่นคุยไป แต่มันเตรียมเอาความรู้นั้นมาอวดอวดก็สร้างมันจะไปถือสาเพราะเขาฮู้แล้วเนี่ยครับจึงไปสอนเขา คันเขาบ่ฮู้จะไปสอนกับเจ้าได้บ่ครับมันต้องฮู้แท้ๆได้ครับเรื่องนี้ครับ ผมจึงสามารถแก้วิปัสสนูได้ ผมมารู้จักความคิดผมก็เลยแก้ได้อันนี้เรื่องวิปัสสนูครับ ให้เขา รู้จักคนเป็นวิปัสสนูนั้นถ้าหากว่าเขาที่บ่อยากให้เขาเป็นถึงนะพอดีมันรู้รูปนั้นแล้วก็ เลยให้มันไปเหตุการณ์เหตุงานอื่นๆคุณถามมันถามแต่เรื่องรูปนามเท่านั้นแหละครับอย่าไปสนใจเรื่องความรู้ พยายามถามมันลมเรา ถามมันอยู่เรื่อยๆไปมันก็เลยค่อยลดน้อยไว้ครับ ต่อจากนั้นไปตอนรู้อันนี้เด้อครับ ตอนรู้ที่ผมคิดแล้วนี่นะเอารู้ผมคิดเอาเห็นผมคิดเอาแล้วบัดนี้ รู้มันคิดขึ้นมาเอาเห็นเอารู้เอาเข้าใจ มันคิดปุ๊บเห็นปั๊บเลยไปทีแรกมันจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ผมเองอันนี้ ผมเดินจงกรมผมย่างมาตั้งแต่ได้ครับย่างไปคล้ายๆคือมีคนมาปลุกผมครับหรือคนมาผลักดันผมวูบนึงผมไม่เห็นครับไม่เห็นผมคิดผมไม่เคยบ่นผมคิดผมจักเทื่อครับเมื่อผมดูนี่ เทื่อทำอิฐผมบอกรู้เทื่อที่สองเนี่ยเอ๊ะมันมาจากไหนเนาะผมคิดเนี่ยผมซอกผมคิดมันว่าเห็นได้ผมคิดเนี่ย มันก็ลูกเขาจนลางๆครับ เทื่อที่สามเนี่ยมันคิดเนี่ยโอ้ มันอยู่นี่เนี่ยผมคิดเนี่ยผมเลยมาเบิ่งผมคิด เอาสติมาคอยดูมันคือแมวกับหนูนี่ครับ หนูนี่มันมาแล้วแมวมันก็รออยู่นะว่าแต่หนูมึงโดดมากูจะจับมึงอย่างแรงเลยประเดี๋ยว แมวมันคิดไปอย่างนี้ พอดีหนูโดดมาปุ๊บแมวมันจับปั๊บทันทีครับจับอย่างแรงครับ หนูมันก็เลยไปบ่ได้ครับอันนี้ก็เอามาเบิ่งปัจจุบันพอดีมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บผมคิดมันหยุดเลยครับ เมื่อมันรู้จักอันนี้มันเลยรู้จักสมุฏฐานต้นเหตุกำเนิดที่เกิดของทุกข์ครับ ทุกข์ที่มันเกิดเพราะความคิดตัวนี้ที่ได้ครับตัวคิดนี่เป็นตัวทุกข์ ตัวทุกขังตัวอนิจจังตัวอนัตตาอันนี้ที่ครับอันทุกขังอนิจจังอนัตตานั้นมันที่มีหลายสั้นหลายลืบครับ แล้วว่าอนัตตานะครับเพิ่นว่า ทุกขังอนิจจังอนัตตานั้นเพิ่นว่ามัน บังคับบ่ได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนผมอันนี้ผมว่าทุกขังผมงอกฟันหักนั่นกับแม่นอยู่ครับแต่มันบ่แม่นครับ ผมเลยว่ามันบ่แม่น และผู้อื่นว่าแม่นก็ตามสร้างผมว่าผมว่าซื่อๆนี่ผมว่าตามใจผมอันนี้ครับ โตทุกขังโตอนิจจังโตอนัตตาโตอิริยาบถนั่นแหละครับโตเคลื่อนโตไหวโตเหน่งโตตีงโตพับตาโตหายใจโตอ้าปากโตนึกโตคิดนี่แหละครับเป็นโตทุกขังเป็นโตอนิจจังเป็นโตอนัตตาเป็นอันเดียวกันหมดครับคำรู้อันนึงรู้หมดครับผมรู้จังสัน บัดนี้ผมมาเห็นผมคิดโตความคิดนี่นะมันเป็นตัวอริยสัจครับผมก็เห็น แล้วผมมาดูความคิดมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บอยู่บนนานครับอันนี้ บ่ทันนาน คล้ายๆคือผมอยู่ห้องมืดครับบัดนี้ ผมเลยโผล่หน้าออกไปจากที่มันแจ้งครับ มันเลยเห็นไปหมด หรืออีกในหนึ่งคล้ายๆคือน้ำหนักของตัวผมนี่มีอยู่ร้อยกิโลครับ มันพ่วงอยู่ในคอหรือในหัวใจหรือที่ใดก็ตามสร้างครับ มันหนักอยู่ในร้อยกิโล พอดีผมเรื่องผมคิดมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บคิดปุ๊บเห็นปั๊บเนี่ยคล้ายๆคือความหนักอันนั้นมันว่าแต่ลดอย่างน้อยนี่ครับหกสิบกิโลแล้วมันเบาไป เบาออกไปยังที่เหลืออยู่ภายใน ยี่สี่สิบกิโลนี่ครับผมก็บอก หรือหากว่าตามใจผมจริงๆแล้วผมว่าผมเอาออกโลดหรือมันหลุดไปโลดครับ แปดสิบกิโล มึงบัดนี้ ไปแล้วอันหนักๆมันแปดสิบกิโลแล้วยังเหลืออยู่ยี่สิบกิโลอะไร ผมก็เลยรู้จักความเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมาโอ้ พระอริยบุคคลนี่มันอยู่นี่เด้ คำว่าพระนี่มันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้หมายถึง ผ้าถึงเสื้อไม่ได้หมายถึงอันนั้นแล้วก็มีเครื่องหมายนี่ผมเข้าใจกันคือว่าผมรู้จักต้นเหตุสมุฏฐานที่เกิดของโทสะ โมหะโลภะครับ ผมรู้จักอันนี้จริงๆครับ เมื่อโทสะโมหะโลภะเนี่ยก็ถูกลดน้อยไปแล้วเบาบางลงไป เป็นอะไร เมื่อไปเห็นกันแล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นรูปสีผมนึกเข้าใจเลย โอ้ รูปสีที่มันเวทนาเป็นรูปสัญญาเป็นรูปสังขารเป็นรูปวิญญาณเป็นรูปอันนี้เด้อันรูปสีบ่ได้เอารูปอันเนื้ออันหนังไปเป็นรูปเด้ผมเข้าใจจังสีจริงๆครับนี่เป็นเรื่องของเทวดา ผมก็เลยรู้จักเทวดาเห็นหน้าเห็นตาเทวดาอันเห็นหน้าเห็นตาเทวดานี่บ่แม่นเทวดาอยู่ที่อื่นนี่ครับ ผมเห็นหน้าเห็นตาตัวชีวิตจิตใจของผมพี่ได้ครับ ผมเห็นอันนี้ครับ เมื่อผมเห็นอันนี้แล้วเวทนาบ่มีทุกข์สัญญาบ่มีทุกข์สังขารบ่มีทุกข์วิญญาณบ่เป็นทุกข์เพราะว่าบ่มีโทสะบ่มีโมหะบ่มีโลภะหนักแล้วแบบนี้ครับนี่เทวดาผมเข้าใจอย่างนี้ โอ้ มันมันผิดกันพอดีเป็นอะไรมาเกิดปีติขึ้นมาอีกกลุ่มแล้วครับ เกิดภูมิใจแบบนี้ ภูมิใจว่าตัวเองรู้อันนี้เห็นอันนี้ว่าตัวเองเป็นพระได้แล้วแบบนี้ นี่ความเป็นพระอริยบุคคลมาดูนี่เด้ ความเป็นพระนี่มันไม่ได้มีเครื่องหมายขีดขั้นคือผู้ใหญ่บ้านกำนันคือครูคือตำรวจทหารมันไม่เป็นอย่างนั้นเด้ หมายถึงจิตใจที่เด้ผมเข้าใจ หมายถึงจิตใจบนบนหนักบนทุกข์นี่นะครับผมเป็นพระนี่ วันนี้มันเกิดปีติขึ้นมามันปีตินี่แหละมันทำให้เราหลง มันก็เลยหลงมาเรื่องความคิดนี้อีกที มันก็เลยไปเพลินไปสบายไปมีความสุขเบาเนื้อเบา หนังเบาแข้งเบาขาเบาจิตเบาใจเบาอยู่เนี่ยมันเลยมาพอใจกับอันนี้ขึ้นนะครับ อันนี้แหละเป็นว่า อย่าคือมีปีติว่าซั่นอย่าคือมีอุปาทานว่าซั่นอย่าคือมีอย่างทั้งหมดนะครับ เห็นแล้วมันแล้วไปซื้อๆนี่มันอยู่ซื่อๆนี่ อันนี้คันเห็นแล้วมันต้องสร้างไปครับ มันก็จะออกจากใจ เนี่ยผมจึงว่าปีติเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมะให้เขารู้ธรรมะได้สูงไปครับมันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นเหตุให้เขาขึ้นของ จินตญาณนี่ก็รู้จักเขาก่อนเมื่อผมมารู้จักที่ผมรู้จักจินตญาณ จินตญาณนี่ก็คือการ ปฏิบัติธรรมะเนี่ยมันเป็นมาอย่างนั้นอย่างนี้มาเห็นอ้าวมันก็เลยลืมมาเบิ่งอันนี้มันบ่มีทุกข์มัน มันก็เลยที่เป็นบ้าไปก็ได้เลยครับ มันเป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆ บัดนี้ผมอธิบาย ขอ มันเข้าเข้าไป มันโลกโลกไป มันโลก เบิ้งสิ่งเบิ้งสิ่งที่ มันก็เลยมาเป็น มันเป็นอารมณ์เล็กเรื่อง วิปัสสนาเป็นรู้แจ้งรู้จริง มันบ่แม่น